โอ้ หมดแล้วครับ เร็วมากครับ ใช้เวลาไป สามสิบสาม วินาทีนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Gongruamgan Channel นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับนี่เลยครับ ที่บดกาแฟนะครับ อันนี้เป็นที่บดกาแฟแบบมือหมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ Timemore นะครับ รุ่น C2 นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องสีดำดุดันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ ครับ ภายในกล่องนะครับก็ มีตัวกันชื้นนะครับ มีคู่มือนะครับ ด้านหนึ่งเป็นภาษาจีนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ มีบอกว่าเรา ควรจะต้องใช้ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ในการบดกาแฟประเภทต่างๆนะครับ ในคู่มือก็บอกว่าไม่ควรใช้ความละเอียด ศูนย์ถึงหก คลิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ certificate นะครับ แล้วก็ เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าผ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียนว่า Timemore นะครับ เป็นกระเป๋าหูรูดแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างใน ด้านในนะครับก็ เป็นสองช่องใส่นะครับ กระเป๋า ก็โอเคเลยครับ สำหรับใส่เครื่องบดนะครับ พกพาได้ กระเป๋านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ที่บดกาแฟของเรานะครับ ความรู้สึกแรกนะครับ ผิวสัมผัส ดีเลยนะครับ จับถนัดมือนะครับ แล้วก็ เป็นผิวแบบขรุขระนะครับ ทำให้จับแล้วรู้สึก ดูมั่นคงนะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปนาฬิกาทรายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือหมุนนะครับ มือจับ อืม วัสดุก็ โอเคครับ ดีเลยนะครับ มีการ แล้วก็ในกล่องก็จะมี แปรงทำความสะอาดมาให้เราด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าที่บดกาแฟ Timemore C ทู นั้นครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบดกาแฟนะครับ Timemore C ทู นะครับ เมื่อเราหมุนออกมา ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่ใส่กาแฟนะครับ เราใส่กาแฟด้านนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวบดกาแฟนะครับ แล้วก็กาแฟก็จะตกลงมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ มาดูกันครับว่า ก็ค่อนข้างลื่นเลยนะครับสำหรับ ตัวชุดบดนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราปรับคลิกมาทางขวามือนะครับ ทางนี้นะครับ ก็ จะ ละเอียดนะครับ เป็นแบบละเอียด ถ้าเราปรับคลิกมาทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ หยาบขึ้นนะครับ วิธีปรับก็คือเราก็ต้องใส่ตัวมือหมุนเข้าไปนะครับ ใส่ไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จับตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ใช้วิธีปรับนี้นะครับ หมุนนะครับ มันก็ จะเป็นคลิกของมันนะครับ วิธีเริ่มนะครับ ก็ ให้ เราบิดไปทางขวาสุดนะครับ ก็คือละเอียดสุด บิดไป ในทางละเอียดสุดก่อนนะครับ เมื่อสุดแล้วนะครับ ก็ เราจะเริ่มนับหนึ่งตอนคลิกแรกนะครับ ก็คือบิดมาทางซ้ายแล้วก็จะเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เมื่อประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาลองบดกาแฟกันนะครับ โดยผมจะ เดี๋ยวจะใช้กาแฟ สิบ กรัมนะครับ ลองเทสดูนะครับ สิบ กรัมสำหรับ บดแบบเอสเปรสโซ่นะครับ อ่ะโอเค ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาปรับตัวนี้ก่อนนะครับ ปรับความละเอียดนะครับ ที่ผมจะ test ในครั้งนี้นะครับ ก็จะลอง test แบบ เอสเปรสโซ่นะครับ ก็จะใช้ระดับอยู่ที่ประมาณ แปด คลิกนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่า แปด คลิกนะครับ ก็ให้ทำการ หมุนไปทางขวาให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ ผมก็ได้ระดับแล้วนะครับ แปด คลิกนะครับ กับกาแฟ สิบ กรัมนะครับ ก็เอากาแฟใส่เข้าไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวลองจับเวลากันดูครับว่า กาแฟ สิบ กรัมกับบดแบบเอสเปรสโซ่นั้นจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ หมดแล้วนะครับ ไม่มีเสียงแล้วก็คือหมดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไป นานพอสมควรนะครับ สามนาที พอบดแบบเอสเปรสโซ่นะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะ อันนี้คอเอสเปรสโซ่ รุ่นนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ อืม นะครับ นี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็ ตัวกาแฟเนี่ย มีความสม่ำเสมอมากนะครับ ตัวไซส์นะครับ แล้วก็ได้ความละเอียดที่ โอเคเลยนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่ของเรานะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะครับ พอสมควรนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา จะมา บดแบบ สายดริปดูบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะปรับไปสักประมาณ สิบเจ็ด คลิกแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก กลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ หมุนไปที่ ศูนย์เลยนะครับ อ่า แล้วก็นับไป สิบเจ็ด คลิกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอเค แล้วก็จะใช้กาแฟเหมือนเดิมนะครับ สิบ กรัม ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค เมื่อเราได้กาแฟแล้วก็ใส่ไปเลย ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะลองจับเวลากันดูนะครับว่า ถ้าเราจะทำแบบ ดริปเนี่ย ประมาณ สิบเจ็ด คลิกเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เริ่มนะครับ โอ้ หมดแล้วครับ เร็วมากครับ ใช้เวลาไป สามสิบสาม วินาทีนะครับ ก็คือครึ่งนาทีจบแล้วครับ นะ หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ซึ่งถือว่า โอเคเลยนะครับ สายดริปนี่น่าจะ ถูกใจกับเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความละเอียดนะครับ ที่ สิบเจ็ด คลิกนะครับ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างโอเคนะครับ ครึ่งนาทีก็จบแล้วนะครับ สำหรับ สิบ กรัม นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้สัก ยี่สิบ กรัม ก็อาจจะนาทีนึงก็น่าจะจบได้นะ ก็หมุนปกตินะครับ ไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายนะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ ก็ นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ กายไซส์นะครับ ตัวไซส์นี่ ทำออกมาได้สม่ำเสมอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู กันชัดๆนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับการบดกาแฟด้วยเครื่อง Timemore C ทู นะครับ เอสเปรสโซ่นะครับ อันนี้ ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ตัวกาแฟที่บดนะครับ มีความสม่ำเสมอดีนะครับ นะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คืออาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ในการบดนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการบดแบบ ใช้ดริปนะครับ ก็ผมเลือกความละเอียดกลางๆนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด คลิก ใช้เวลาไป สามสิบ วินาทีนะครับ กับกาแฟ สิบ กรัม ก็ถือว่าประทับใจมากนะครับ เร็ว แล้วก็ นี่นะครับ ตัว กาแฟที่ได้นะครับ มีความสม่ำเสมอกันดีมากนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ มา ดูวิธีการทำความสะอาดกับ เครื่องบดกาแฟตัวนี้กันบ้างนะครับ แล้วก็ทำการถอดฝาออก ก็ในกล่องก็จะมีแปรงมาให้นะครับ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยนะครับ ครับ ปัด ปัดเศษกาแฟออกนะครับ ที่ ที่อยู่ตาม ที่บดนะครับ ก็วิธีถอดนะครับ สามารถถอดได้ง่ายๆนะครับ ให้เราประกบด้านนี้เข้าไปนะครับ ก็ หมุน หมุนออกนะครับ หมุนออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกให้สุดเลยนะครับ สุดแล้วเราก็จะเจอนี่ครับ แหวนหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวคลิกนะครับ แล้วก็จะเจอกับ นี่นะครับ ตัวเฟืองบดนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะมีสปริงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เป็นโอริงเป็นแหวนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวแกนนะครับ ก็ดึงออกมาได้เลย ก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ ใช้แปรงปัดนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เศษผงกาแฟนะครับ ก็มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ อาจจะต้องหามาใช้กันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว บีบลมนะครับ เราสามารถใช้ตัวตัวนี้ช่วยได้นะครับ ในการทำความสะอาดนะครับ ก็คือบีบไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาแปรงปัดไปด้วย ตัวพวกเศษผงผงกาแฟนะครับ ก็จะติดอยู่ตัวที่ ตัวเฟืองบดนะครับ เราก็ใช้วิธีนี่นะฮะเอาแปรงปัดนะ ช่วยช่วยกัน นี่ ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วิธีทำความสะอาดเจ้าตัว เครื่องบด Timemore C2 นะครับมันง่ายมากเลยนะครับแกะออกมาไม่กี่ชิ้นก็สามารถทำความสะอาดได้แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าควร ทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ เพื่อ ตรวจดูความเสียหายของตัวเฟืองบดด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ให้ เศษกาแฟนั้นไปสะสมมากจนเกินไปนะครับทำให้การบดของเรานั้นติดขัดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ แล้วก็ใส่แกนตัวนี้เข้าไปนะ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่แหวนนะครับ แหวนหนึ่งตัวนะครับ สปริงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว ใบมีดเฟืองบดนะครับเข้าไป ตัวนี้ก็จะมีตัว ล็อกของมันอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ มันก็จะลงของมันพอดีนะ ก็กดนิดนึงนะครับมันจะเป็นสปริงนะครับแล้วก็กดได้แล้วเราก็ หมุนตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้จับเอานะครับ จับอีกฝั่งนึงครับแล้วก็หมุนเข้าไป เพียงเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ของเราก็ดูใหม่อยู่เสมอนะครับ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานด้วยนะครับ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Timemore C ทู นะครับ ครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Timemore C ทู นะครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ในการจะหาเครื่องบดกาแฟดีๆสักหนึ่งตัวนะครับ ก็อันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ การบดนี่ทำออกมาได้ดีนะครับ สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหามาใช้ได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหัวใจหลักของการทำกาแฟนะครับ ก็คือเม็ดกาแฟแล้วก็ที่บดกาแฟนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รสชาตินั้นเปลี่ยนไปได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องกองรวมกัน Channel ด้วยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ